คำเตือนคลิปวิดีโอนี้อาจจะมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมอาจมีคำไม่สุภาพผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำสำหรับเด็กก่อนที่จะดูคลิปนะครับ สวัสดีครับผมอิตตะยาสปาวันนี้มาเจอ มาทดสอบอาหารนะฮะร้านอาหารอร่อยอร่อย เป็นร้านข้าวต้มบอกว่าราคา30 บาท มีทั้งต้มเล้งข้าวต้มเล้งข้าวต้ม หมูอะไรไม่รู้จะลองดูว่าเขาจะ ปริมาณขนาดไหน ผมสัญญาไว้ว่าผมจะจ่ายทุกอย่างจานละ100ฮะจานละ100มากับพี่โดง พี่โดงมาดี
ครับ
เป็นความลับเป็นความลับอย่าให้แม่ค้ารู้ถ้าแม่ค้ารู้มันจะเป็นเรื่อง นะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอ๊ะกลับไม่ได้ป่ะ ข้าวต้มทรงเครื่อง ข้าวต้มทรงเครื่อง30 บาท หม้อใหญ่ ผมสัญญาไว้ว่าเป็นบัวห้าจะไม่มีใครรู้นะ เงียบๆไว้
มันไม่ได้เหลือตังค์3 บาท2 บาท
สงสารฮะเพราะว่าดูแล้วเขามีเดือดร้อน ร้านเล็กๆครับแต่ว่า ดินเมื่อเช้าก็มีป้าคนหนึ่งบอกว่า ฝีมืออร่อยฮะฝีมืออร่อยแซ่บอีหลี ผมก็จะลองอุดหนุนดูว่าจะเซอร์ไพรส์ครับไม่ได้มีเงินมีอะไรหรอกแต่ว่า เพราะว่าลูกเขาก็ เรียนหนังสือแล้วก็ มันมีภาระหลายๆอย่างไม่พูดดีกว่าไม่ประจานฮะแต่ว่าที่ผมทำมาคือผมอยากจะช่วยเขาเนาะ เดี๋ยวคอยมาดูกัน ผมจะกดดันก่อนอะไรมันจะกดดันแล้ว เราก็จะเซอร์ไพรส์โอเคนะ เดี๋ยวต่อ มีอะไรบ้างครับแม่ค้าครับ
ลูกก็ไม่เอาใช่ไหมแบบอันนี้เขาก็ไม่ให้ตังค์แล้ว
ผมอยากกินอะไรอร่อยๆอ่ะมี
ต้มเล้งหมูอันนี้หมดแล้ว
ง่ายๆก็คือนะปอน
อันนี้
หนังอะหมูสับ
แม่จะพูด
เหรอครับ
จะว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ว่าไม่ได้
ดู
แรงมากด้วย
แม่ค้านะแม่ค้า มีต้มเล้งนะครับ
ปอนมันก็มีภาระ
มีต้มเล้งแล้วก็มีอะไรอีกข้าวต้มเหรอ ต้มยังกินไม่ได้ครับเพราะผม
แม่เกรงใจแม่แก่
อืดท้อง
ไม่ค่อยพูดเลย
มีลาบไหมลาบไหม
ลาบมันเหลือแค่นี้
เอาทุกอย่างครับที่มีซื้อ ไม่ได้ซื้อนะขอกินฟรีได้ไหม
แม่เดียวกัน
หมูสับมันเหลือหนังหมูสับมันเหลือน้อย
เอาครับขอกินฟรีได้ไหม คนเล่น เอามาเลยครับมีอะไรจัดมาฮะ เขาบอกว่าร้านนี้อร่อย
ไม่
พี่ดงวอห้าเป็นความลับ
กับยา
<laughs> อยู่ดินแดงครับอยู่ดินแดงแล้วก็
อันไหนอร่อยสุดเนี่ยในร้านเนี่ย
ตลาด ไม่มีอะไรอร่อยแล้วหมด อยู่ดินแดงแล้วก็
เวรกรรม
ยังไงก็ฝากด้วยถ้าว่างเว้นผ่านมาก็ทักมาใน อิตาตายะสปะได้เด้อ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราอยู่กดดัน
อะไรเก็บหรืออะไร
เอารสชาติตามใจแม่ค้าเลย อันไหนคิดว่าอร่อยอ่ะ
ก็ตามใจไหมคะกินไม่ได้
เอารสชาติแบบไหน
เอาแบบตามใจแม่ค้าดิ
โอเค
มันต้องมี signature ไงรสชาติของร้านอ่ะ
โอเคฮะเสียโดงบอกว่าตามใจแม่ค้า
มันก็ต้องมีรสชาติที่ว่า ร้านนี้คิดว่าอร่อยอ่ะ
ร้านข้าวต้มทรงเครื่องตลาด ไม่ใช่ตลาดดินแดงนะเขาเรียกตลาดแฟ
อันนี้แฟนอะไรแฟนเก้าวะ
ดดินแดง
อันนี้ไหนแฟน10
ก็ไม่รู้นะผมก็ไม่รู้นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
ผมงงอ่ะผมเดินทุกวันผมก็ไม่รู้เลย
ไม่รู้นะแต่ว่าเขาบอกว่าร้านนี้อร่อยแล้วก็
ไหนอร่อย
เขาว่าใจดีนะบางทีก็แจกฟรีว่างั้น โดยไม่ต้องเสียเงินบอก
บางทีก็แจกกล้วยนะฮะ
นี่ลูกค้ารอเต็มเลย
แจกฟรีไหมแจกกล้วย
เดี๋ยวต่อครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปภารกิจสักครู่
ไปลงจำนำแล้วก็ไม่ชัดเลย
มีการหักหลังกันเกิดขึ้นมีการหักหลังกันเกิดขึ้นเพราะว่าไงน้อง
เฮ้ย แค่ขอด้วยแบ่งของพูดเอง
หักหลังครับหักหลัง วัวห้าฮะ เดี๋ยวเราก็มาดูพฤติกรรมติดตามกันต่อไป
ผมมองว่าแค่ขอด้วยแบ่งไง
นี่ ที่ผมสัญญาไปแล้วว่าที่เราคุยกันนั้นเมื่อกี้เป็นวัวห้าเป็นความลับนะฮะตอนนี้แม่ค้ากำลังทำอาหารอยู่ นี่
เดี๋ยวดูขั้นตอนการทำไหมครับ ดูขั้นตอนการทำไหมฮะ
ดูไม่ได้เพราะแม่ค้าเขามีสูตรเขาหวงลิขสิทธิ์
พวกก็หุ้มถุงไว้ด้วยนะครับเพราะกลัวถุงก็แตก
จำไว้นะฮะ มีความลับมีวัวห้า มีคนหักหลังนะเมื่อกี้นะเดี๋ยวคอยติดตามเราไป
ถ้าเชื่อก็รวยไปแล้วไม่เชื่อก็แล้วแต่
มีคนหักหลังเข้ามาพี่น้อง อาจจะก็ไม่ได้ว่ากันนะเพราะว่าแกก็อาจจะเกิดเข้าใจกันว่า เหตุผลที่มันที่แกทำก็
เวลาเรากินอาหารนะเราก็ต้องช่วยแบ่งอยู่แล้วไหมอ่ะ
เนี่ยตัวหักหลังตัวหักหลังเป็นวัวห้าเงียบๆไปครับนิ่งๆเราจะทำตามแผนแล้วเราก็จะเดินต่อไป
ผมไม่หักอย่างเดียวครับผมหักคอด้วยครับ
พี่ไม่ต้องเดือดร้อนร้านนี้กินฟรีเขาบอกว่าแจก ใจถึงแล้วใช่ไหมพี่ดองถูกไหม
เอาไปก่อนครับ
<laughs>
เดี๋ยว
จะผมได้คุยกับพี่โด่งไปแล้วนะ
เฮ้ย
ผมจะทำตามสัญญาลูกผู้ชาย
ถ้าไม่ทำตามสัญญา ให้เรียกว่าไงครับ
คือมันจะ ไม่ต้องเรียกกันฮะเรียกว่าอิตตะยาสปาพอขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านติดตามผมก็พอละ นะจ๊ะ โอเคไหมพี่โด่ง
โอเค เอาเลยครับตามสบายนี่
อันนี้มาแล้วครับอันนี้คือต้มเล้งสูตรของผมนะส่วนตัวฮะเป็น เผ็ดส้มฮะจากเจ๊ใหญ่อันนี้สูตรสามัญชนบ่
มีสรุปมีอยู่เนี่ย
เนี่ยฮะ โด่งไปไงฮะแซ่บไหม
เฮียมันบอกพี่อีทไหนพี่บอกมันนี่พี่อีทไหนพี่
ออกสื่อ
ครับ อร่อยครับ
อร่อยอร่อยอร่อยไหม
อันนี้ต้มเล้งครับ
แซ่บลองนะครับเปิดโอ้โหแม่งแซ่บ
เปรี้ยว พอดี เผ็ดพอดีเค็มนิด
พอดีคำมา เอาของผมหน่อยนะพี่ถ่ายผมหน่อยถ่ายผมหน่อย
ๆสดชื่น กินแล้วสดชื่นครับ
ถ่ายผมหน่อยครับถ่ายผมหน่อย ผมจะลองชิมรสชาติของผมที่ผมสั่งไว้นะ
อันนี้อะไร
ก็เหมือนกันแต่ว่าผมชอบรสชาติแบบเปรี้ยวเปรี้ยวเผ็ด
ดูหน้า
ยังไม่กลับบ้านนี้ ห้องนี้
เอาละหาหน้ามักฟินกับกล้องเลยครับ
สั่งลาบหมูไหม
อร่อย
มันคือเมนูอะไรครับนี่
อร่อยมาก
เขาเรียกเมนูอะไร
อร่อยแซ่บ สุดยอด
น้อยสมามันจะเดินเราจะ
โอเค
งานมันจะเดินมาทางนี้ป่ะ
บอกพี่อินไหนพี่
มาต่อครับมาต่อครับพ่อแม่พี่น้องมาต่อครับพ่อแม่พี่น้องพอดีมีแขกมาครับสวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับชื่อชาติครับผม
พี่ชาตินะฮะพี่ชาติวันนี้พี่ชาติมานั่งร่วมกับผมอิตาตายาสปาครับ
รีวิวรสชาติลาบหน่อยนะ
แต่อันนี้นอกประเด็นนะนี่นอกประเด็น
ลาบ
แกสั่งลาบหมูหนึ่งจานนะฮะไม่เกี่ยวกับกติกานะ อันนี้คือ นอกกติกา
รสชาติเป็นไงครับรสชาติเป็นไงครับ
อร่อยครับอร่อยพี่ชาติอร่อยไหมร้านนี้อร่อยไหมครับ
อร่อยครับผมอร่อยอร่อยมากเลยครับผม
แซ่บยันแม่ค้าครับ
สวยไม่ว่าน่ารักอีกต่างหากครับผมอันนี้ต้องถามคนไลค์ด้วยนะครับผม
ห้าม
<laughs> ต้องถามคนไลค์ครับคนเสื้อเหลืองนะครับ
ผมไปเข้าห้องน้ำก่อนเด้อ
ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามครับทุกอย่างช่องอิตาตายาสปานะครับฝากด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามตอนไปเดี๋ยวจะมีความลับตอนท้ายนะฮะตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงที่เรากำลังมีความลับอยู่
ห้าถุงอ่ะ
มาครับนี่ครับ เมนูลาบนี่ฮะอร่อยจากเจ
ไม่เจอผมใช่ไหม
นี่ฮะเจ้าของร้านนี่ฮะ
คุณจะเสียใจ
คืออะไรไม่เข้าใจ
โอเคนะฮะ
ไม่เข้าใจต่อไปฮะ
อันนี้ก็แม่งแซ่บครับแซ่บเลย
ถุงนี่เอาถุงให้เราอีก
โอเค <laughs> ตบมือหน่อยตบมือหน่อยตบมือหน่อย
ใหญ่เกินไปว่ะตรงนั้นอ่ะ
ไม่รู้จะบอกยังไงนะฮะ
ตรงนั้นใหญ่เกินไปว่ะ
ขออนุญาตสัมภาษณ์พี่หน่อย
ครับผม
บอกให้เอาจานมา
พี่ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อชาติครับผม
พี่ชาติมากินร้านนี้เป็นยังไงบ้างครับ
โอเคอร่อยมากเลยครับผม
โอ้ ย คุณไม่เชื่อผมแล้วคุณจะ
ฮะ
กินแล้วกินเบียร์ด้วยเนี่ยครับผม
เสียใจ
อ๋อไม่อย่าโชว์ไม่ดีแต่ว่าที่
โอ้โหสุดยอด
ไว้สักสองใบอะ
นี่คือ เขาเรียกว่าอะไรแฟด ตลาดแฟดใช่ไหม
ใช่ครับผม
แฟด
แฟดดินแดงครับผมแฟดดินแดง
ดินแดงนะฮะมาอุดหนุนได้ร้านเล็กๆน้อยๆของ
ถุงไม่นับนะครับถุงไม่นับ
เจเพชรนะฮะ
ถุงผมเนี่ย
คือแบบ
ทำไม
แข็งมากเลยนะใจเพชรนะ
ก็ นี่ฮะอาหารวันนี้ผมได้สั่งต้มเล้งกับลาบ
เอายังอยู่ในช่วงคอนเทนต์อยู่นะ
มา แม่งแซ่บครับเกลี้ยงครับเกลี้ยงไม่เหลือเลย
มาสักสองใบกัน
พี่ดง ครับอร่อยไหมครับ
อร่อยอร่อย
ถามจริงเขาใส่อะไรหนูถามจริง
เออผมจะใส่อะไรก็เรื่องของผมเลยครับ
แล้วอันนั้นเอาไหม
ไม่ พอแล้วพี่เก็บไปแล้วเก็บพอแล้ว
แม่ค้าล่ะ เอามาแล้วมาแล้วเสียน้ำใจแล้ว
อย่างที่ว่าอร่อยหรือ
เก็บ
ฮะ
ไม่อร่อยเนี่ยขึ้นอยู่กับใส่ปากครับอร่อยมาก
พอแล้ว เก็บ พี่โด่งจะเอาชาผิดกติกาฮะ
เอ้าแม่ค้ามาให้แล้วเนี่ย
เอางั้น
มาทำไม
สอบถามแม่ค้าด้วยครับผม
ก็ใส่กระดูกไง
ต้องสอบถามแม่ค้าด้วย
นี่ครับดูฮะดู ร้านข้าวต้มทรง
หมดแล้วไม่ขายแล้วครับ
หมดแล้วยังครับแม่ค้า
หมดแล้วไม่ขายแล้ว
วันนี้ผมจะมากินฟรีนะครับ
ไม่มีฟรีครับ
ได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ
ทำไมฮะ
ยิ่งบวยนะจานละ100นะคะขอโทษ
ผมไม่มีตังค์ครับผมแปะได้ไหม
ไม่มีแปะค่ะ
ฮะ
ไม่มีแปะแล้ว
ปีนนี่น้องอะไรครับน้องอะไรครับ นี่โดนหนีละ วันนี้ผมจะกินฟรีนะแม่ค้าเขาบอกว่าร้านนี้ใจบุญใจกุศล ให้กินฟรีตลอด
พอโกงมาเยอะแล้ว
คงจะได้นะโอเคได้ไหมคะโอเคไหม
ไม่โอเคครับ
ไม่รู้ครับผมไม่มีตังค์จ่ายอันนี้ผมจะแปะนะ พี่โดงวันนี้ผมไม่มีตังค์จ่ายใช่ไหม ใช่ไหม
นะ
1 2 3 4โอเคผมไม่มีตังค์จ่ายนะตามกติกานะ
เอาเขาแถมไข่ด้วยนี่ แม่ค้าใจดีไหมอ่ะ
เดี๋ยวติดตามเราต่อไปนะครับนี่โดงใครอะไรใครอ่ะ
ไม่ได้นะเมื่อกี้โมฆะนะ นี่ก็มาวางแล้วนะ
โมให้ไม่ได้ไม่ เกี่ยวไม่เกี่ยวนั่นคือนอกระบบนอกระบบไม่เกี่ยว คนยัดเยียดยัดเยียดไม่ได้ครับขอขืน
นิดนึงนิดนึงเห็นมันยังไม่ครบไง มันยังไม่ครบครึ่งไง
ยัดเยียดครับพี่โด่งยัดเยียดคนนี้ยัดเยียดไม่ได้โอเคนะเดี๋ยวตามต่อไปอ่ะ เราเดินมาถึงจุดสุดละพ่อแม่พี่น้อง ผมก็ขอเฉลยฮะ เดี๋ยวผมไปถามแม่ค้าก่อนว่าเขาจะใจดีไหม
อะไร เอาละ
ฮัลโหลครับแม่ค้า
แม่ค้าใจดีเฉพาะบางเรื่องค่ะ
แม่ค้าครับ
ไม่ได้ใจดีทุกเรื่องนะคะ
ผมขออนุญาตวันนี้ผมขอแปะได้ไหม
แฟนนั้นเนี่ย
ไม่ได้
ไม่มีตังค์สักบาท ฮะ ได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะไม่งั้นก็ล้างจานนะคะ
มองกล้องหน่อย ล้างจานเหรอครับ
ไม่งั้นก็ล้างจานเก็บ
แปะได้ไหมครับน้อง แม่ค้าบอกว่าไม่ได้แปะไม่ได้
เขาว่าเขาขวาจะขึ้นถึงห้องยังไงก็โคตรก็
เอาตามสัญญาครับที่คุยกันไว้นะ
โอเคครับถือว่าผมช่วยสุดๆละ
ตาม อันนี้ไม่เกี่ยวนะนี่เกี่ยวเก็บกล้องนะไม่เกี่ยว
อันนี้เลยไหมอันนี้เลยไหม
อันนี้ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวถุงครับ
อันนี้ถือว่าทำมาด้วยใจ อันนี้ถือว่าทำมาด้วยใจ
เอางี้ครับตามที่ผมได้คุยกับพี่โด่งไว้นะครับ จะมีเซอร์ไพรส์ผมจะมีเซอร์ไพรส์ สัญญากันไว้แล้วว่าน้องพี่โด่งนะเราสัจจะพอเนาะ
ไม่ได้สัญญากับผมนะ <laughs> สัญญาใคร
เราคุยไปแล้วผมคุยไปแล้วนะ แต่มันไม่ชัด
เฮ้ยอันนี้ทำมาด้วยใจนะ
อันนี้ไม่เกี่ยวครับอันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้ไม่เกี่ยวนะเอาเรามานับกันเดี๋ยวผมขออนุญาต
อันนี้อนุ ไข่ผมเอานะ
อ่านอีกกล้องหนึ่งมันไม่ชัด ของอ่านอีกกล้องฮะเอาเรามานับกันครับเรามานับกันอันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้ของพี่เขานะ
นะวันนี้
เอาละครับ
ก็เหมาไว้หน่อย
ตามที่อิตาต้ายาสปะได้คุยกับพี่โด่งไว้นะพี่โด่งผมสัญญาไว้แล้วนะ
โอเค
โอเคนะผมคุยไว้แล้วว่า
เขาไม่เรียกสัญญาหรอกเขาเรียกเขาตกลงมากกว่า
เขาตกลงกฎระเบียบ
ไม่ผิดสัญญามันก็ไม่เสียหายเลย
โอเค สุดยอดสุดยอดโอ้ยขออนุญาตครับโอ้
ถ้าคุณจะ แหกกฎหน่อยมันก็ไม่เป็นไรอ่ะ
คือวันนี้อิตาต้ายาสปะนะครับได้คุยกับพี่โด่งไว้ตามที่ต้นคลิปนะครับว่าถ้าผมมานั่งกินร้านนี้นะครับผมก็เห็นครอบครัวเขานะฮะ มีอะไรหลายๆอย่างเนาะเราไม่ได้ดูถูกอะไรแล้วก็ผมได้สัญญาไว้กับพี่โด่งว่า ผมจะนับจานละ100 บาท
คุณจะมากินฟรีไหมเหรอครับ
ครั้งแรกผมจะมากินฟรีแต่แม่ค้าแม่งโหดร้ายจำไว้ร้านนี้โหดร้ายผมนับไว้ว่าจานละ 100 บาทถ้ามีกี่จานผมจะจ่ายทั้งหมด
ผมบอกให้อาจารย์มา พี่ไม่เชื่อผม
อ้าว
แล้วพี่โดงทำไมไม่
ผมบอกให้อาจารย์มาเยอะๆไม่เชื่อผมเลยเสียใจเห็นไหม
หนู
เอาถุงมาทำไมเนี่ย เอาถุงมาทำไม
เอาครับโอ้โห เรามานับครับวันนี้ผมอ่านทั้งจานทั้งถ้วยฮะมานับนะครับพ่อแม่พี่น้อง FC
บอกแล้วบอกแล้ว
พี่โดงนับด้วยเอาจานแรกคือจาน หนึ่ง อาจารย์สอง อันนี้จานที่สาม
อัน นี้นะ
อันนี้จานที่สี่ครับสรุปวันนี้แม่ค้าร้านเจ๊เพชรตลาดดินแดงครับแฝดดินแดงได้รับเงินจากผมไป
จานเลยนะ ผมขอจานแบ่งตั้งแต่แรกแล้วนะ
400 บาท
ผมขอถ้วยแบ่ง
<laughs> มาแล้วครับอันนี้นอกระบบครับ
ตั้งแต่ไอ้ส้มยังไม่มาเลยนะบอกเอาถ้วยแบ่งมาสองอัน
ก็
ไม่มีฮะ
ไอ้โด่งเป็นไงผมทำตามสัญญาแล้วนะ
โอเค
เดี๋ยวผมจะโอนเข้าในบัญชีเขานะครับของแม่ค้าแล้วก็ตามสัญญาคำพูดผมไว้นะครับผมไม่ได้โกหกนะอันนี้ของพี่เขาสั่งเองไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวกับผมนะโอเคนะพี่โอเคนะร้านนี้อร่อยครับอร่อยฝากติดตามด้วยว่างเว้นหรือผ่าน
อันนี้จะไปนอกรับก็อันนี้ไม่รู้
มาแนะนำมาอุดหนุนได้นะครับ ผมก็ขอวางกล้องนี้ก่อนแล้วกลับมาคุยกับ
เอาถ้วยมาสองใบ
โอเคครับวันนี้
จานแบ่งอะ
ขอบคุณสำหรับเจ้าของร้านครับเจ๊เพชรครับ
ช่วยได้แค่นี้แหละ เดี๋ยวหาว่าจะแข่งกดเขา
สุดๆขอบคุณมากสำหรับวันนี้ที่มาอุดหนุนร้านเจ๊เพชรเล็กๆร้านเล็กๆนะก็ฝาก FC ทุกคนนะครับโปรดว่างเว้นผ่านภารกิจหรือว่าเดินทางผ่านมาก็มาแวะได้ร้านเล็กๆครับช่วยอุดหนุนคนไทยด้วยกันนะครับ วันนี้สรุปว่าร้านเจ๊เพชรวันนี้จะได้รับเงินรางวัลไปจำนวน400 บาท จากอิตาตายาสปะตามที่ผมได้วางกติกาตกลงกันไว้นะพี่ดงนะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
ช่องอิตาตายาสปะด้วยสวัสดีครับบ๊ายบายอภิชาติ
โอเคครับบ๊ายบายครับผม